องค์พระศรีสุวรรณวงศ์ พระทรงสอน เอ่ยเนื้อใน องค์พระศรีสุวรรณวงศ์พระทรงสอน พระทรงสอน องค์พระศรีสุวรรณวงศ์ พระทรงสอน กับช่อแก้วเกศลา เกศลา
ของนครลงมาจากอัครา
พอนค รลงมาจาก นาครา นาครา ของนครลงมาจาก
สาวจุฬานางสนมปนม
นาครา สุรางนางสนมมือ
ดังดาวล้อมจันทร์กระจ่างกลางเวหา
นางเอ๋ยสนม ดังดาวล้อมจันทร์กระจ่างกลางเวหา กลางเวหา ดังจานล้อม
จนโฉมยงองค์อัคชายา
ดังยางกลางเวหา ไอชอบยังเอ่ยองเอ๋ย มีนามว่าพระศรีสุวรรณ สมเด็จพระบิดานามว่าท้าวสุทัศน์ พระมารดานามว่าปทุมเกสร นับตั้งแต่ตัวของเรานั้นพลัดพรากจากพระเชษฐาพระอภัยมณี จนพลัดหลงเข้ามาในเมืองโรมจักร ซึ่งในขณะนั้นพระบิดาทศวงศา มีพระธิดานามว่าเกศลา มีท้าวอุเทนเขียนสารมาขอเกศลาให้เป็นคู่แต่งงาน เมื่อนางปฏิเสธไม่รับ จึงเกิดการต่อสู้ เราเห็นแล้วเข้าช่วยเหลือ ท้าวทศวงศามีความชอบกับเรา ยกเกศลาให้เป็นคู่อภิเษกสมรส และยกบ้านเมืองโรมจักรให้เราเป็นผู้นำประเทศ
จนโฉมยงองค์อัคชายา
จนโฉมโยงองอาจเออกระชา
มีธิดาอายุได้แปดปี
ยา ได้ อายุ ได้แต่ปี
มีธิดา อายุคงคำสำอางเหมือนอย่าง
ทั่วต้ององอา
เหมือนอย่างหุ่นชื่อโฉมยงนางองค์อรุณรัศมี
ชื่อโฉมยงองอรุณ รัศมี
ดังดวงจิตปิตุลาชนละเม
ตั้งจิตเลยพาชนก นับตั้งแต่นั้นมา เราก็ครอบครองโรมจักร จนปัจจุบันเดี๋ยวนี้ จนโฉมยงองค์ผู้อัครชายา มีธิดาอายุได้แปดปี รูปร่างสำอางเหมือนนางหงส์ โฉมยงชื่อว่าอรุณรัศมี ดังดวงจิตของพระช นกธรณี พระอัยกีอัยการนำมาไว้ แต่เมื่อคืนนั้นเราเข้าที่พระบรรทม นิมิตไปว่า บ้านเมืองเรามาจากนั้นถูกไฟไหม้ เรียกโหรมาทำนายโหรบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีเราจะได้ทราบข่าวของญาติพี่น้องที่พลัดพรากจากกัน แม่คุณเกษราน้อง แม่คุณอรุณรัศมี คุณฟ้ารักษาเถิดนะน้องนะ พี่ดีใจเหลือเกินที่น้องเกษรา ดูแลพระธิดาของเราอรุณรัศมีให้มีแต่ความน่ารักเสมือนแก้วตาดวงใจของพี่ทีเดียวนะน้อง
ลูกสาวคนเดียวหม่อมฉันก็ต้องดูแลเป็นอย่างดีเจ้าค่ะ
พี่ขอบใจน้องมากแต่ถ้าว่าวันนี้เป็นหน้าที่แล้วพี่ต้องเสด็จหน้าท้องพระโรงแม่คุณอรุณรัศมีไม่ต้องไปกับพ่ออยู่ในตำหนักชั้นใน อ่านหนังสือหนังหาให้เรียบร้อยนะลูกนะ
เจ้าค่ะ
เวลาเช้าออกท้องพระโรงราช
เวลาเช้าออกท้อง เอ่ยพระโลงลาด
ขอหมู่อำมาตย์ทั้งน้อยใหญ่
ออมหัวอามาตย์ เอ่ยน้อยใหญ่
ตัดชวนเกศราแล้วพาไข่
ตาชวนเจตนา เอ่ยข้าใคร
ออกไปพระโรงรัฐอโลเจ
ออกไป ก็ลงลาดเอ่ยอนุ
เสมอ จะลุกมาหาองค์นางนงรัก
แล้วลุกมาหาองค์เอ๋ยนางนงรัก
ประสบพักโศกใส
ไม่ผันเพนางเอ๋ยนางนงรักถึงโสภาโตใจ
ไม่หันเห
ให้ผ่านเพ ให้ผ่านเพเห็นโส
เข้าใกล้ใจถามตามยุเพ
ภาโตใจ ให้ผ่านเพพอเข้าใกล้ไต่ถาม ไต่ถามความจะเพียงนางเห็นเป็นจะหมดมาก็จะได้ก็จะบัด
นางเห็นสินสมุทรมาหาอะไร
โอ้ เอ๊ะ แม่สุวรรณมาลีเป็นอะไรก็ไม่รู้ พอเห็นหน้าหนู ก็ร้องไห้ใหญ่เลย ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
มันน่าน้อยใจนะ ไหนบอกว่ารักเขาเหมือนกับแม่ผู้ให้กำเนิด ทำไมจึงทิ้งให้เขาอยู่แต่เพียงผู้เดียวทำไมไม่ให้ตายเสียที่ในทะเลให้จมน้ำตายให้แล้วลูกรอดไปเลย
โห รู้แล้วล่ะก็ตอนนั้นน่ะแม่เขาคงจะงอนหนูแหละว่าหนูอ่ะไปหานายฝรั่งนายฝรั่งเขาเรียกให้หนูอ่ะไปแล้วเขาก็กินเหล้าอ่ะหนู
อะไรกัน
หนู
ตัวแค่นี้นะ ลิอาจกินเหล้า
หนูหนูก็ไม่อยากกินหรอกแม่แต่ว่าหนูเกรงใจเขาเพราะว่าเราอาศัยเรือเขาอยู่อะแม่
รู้หรือเปล่า
เรือแค่นี้แม่ก็ต้องงอนหนูด้วยเหรอ
งอนสิรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวแม่
เกิดอะไรขึ้นหมายความว่ายังไงจ๊ะแม่
สิสมุทร สิสมุทรไม่รู้ใช่ไหมลูก
ไม่รู้จ้ะ
ถ้าเกิดเจ้าไม่รู้แม่จะเล่าให้ฟัง พูดเบาๆนะลูกอย่าให้ใครได้ยินกระซิบค่อยเบาๆเล่าแถลง ไอ้อังกฤษคิดหมายทำร้ายแรง มันจึงแกล้งเจ้าไปเสียงให้ไกลตา นายสุหลังนะลูกนะมาปลูกป้ามราลุกทำอุกอาจ มันเกี้ยวกาดหยาบคายร้ายหนักหนา แม่เรียกเจ้าสักเท่าไหร่ก็ไม่มา ดังมารดานี้จะดิ้นสิ้นชีวัน
จริงเหรอจ๊ะแม่
จริงสิลูก นายสุหลัง
นี่ไอ้นายฝรั่ง มันเข้ามาลวนลามแม่ถึงที่ในห้องนี้เลยเหรอ
เอ
จริงลูก
โอ้ยชัด
ย สิ้นสมุทรสุดแสนแค้นสุรังขึ้นเสียงดังโดดาว่าจองเอ่ยห้อง
สมุทรสุดแสนแค้นหลังเสียงทางโดดาว่าจอง
ตัวเป็นกาจะประสมกระพองทองจะไปทองเสียให้สมอารมณ์เอ่ยมา
เป็นกาจะประตูกระหงทองจะไปทองเสียให้สมอาร เมืองมัน
เอ
แม่จ๋าแม่
ย
ถ้าอย่างนั้น
ว่าไงลูก
หนูคงจะปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว ถ้าทำแบบนี้ก็เหมือนกับเหยียดย่ำจิตใจหนู เดี๋ยวหนูจะไปหามัน จะไปถามมันที่มันทำแบบนี้กับแม่ได้ยังไง
ไม่ได้หรอกนะลูกนะสินสมุทรและยื้อยุดฉุดห้ามด้วยความรัก ยังเด็กนักพ่อคุณอย่าหุนหันพวกพ้องของฝรั่งมันทั้งนั้นสู้มันที่ไหนได้อย่าไปเลยนะลูกนะ
เอ ย ได้ยึดหัดตรัสถามด้วยความรักยังเด็กนักพ่อคุณอย่าหุ่นเอ่ยหัน
ยึดหันตนามความรักยังเด็กนักพ่อคุณอายุเนยอัน
พวกพ้องสุรางดูทางนั้นจะสู้มันที่ไหนได้เอ้ยอย่าไปเอ้ยเลย
ของรังเราทั้งนั้นจะสู้มันที่ไหนได้อย่าไปเลยเลย
เอ้ยเอ้ยพวกพ้องของสุรังเขาทางนั้นจะสู้มันที่ไหนได้อย่าไปเอ้ยเลย
แม่จ๋าแม่
อย่าไปเลยนะลูกนะ
แม่จะไปโกงทำไมหนูไม่เห็นกลัวเลยถึงแม้ว่าจะยิ่งใหญ่เก่งไก่ขนาดไหนถ้ามันมาทำร้ายจิตใจแม่กับหนูแบบนี้หนูไม่ปล่อยมันไว้แน่จ้ะแม่
ไม่ได้หรอกนะลูกนะสินสมุทรยังเด็กอยู่พวกพ้องของฝรั่งมันมีมากมายเจ้าจะสู้กับมันได้ยังไงนะลูกนะ
แม่ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะถึงแม้ว่าหนูจะเป็นเด็กตัวเท่านี้แต่หนูก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นเลยจ้ะแม่
ไม่กลัวได้ยังไงล่ะลูก
มาต้องการจะลาลบ มาลาวากาเลยจะลานลบ
รู้จักการศึกที่ฝึกฝน
นั่นเอ๋ยจะลานลบลูกรู้
ต้องการ
การศึกได้ฝึกฝน
พยอทีวิเศษให้เวทมนต์ ที่ฝึกฝน
พยอทีวิเศษ
อดทนแทงฟันไม่บันไล
วิเศษให้เวทมนต์ลูกคงทนแทงฟันไม่ละลาย
แม่ผีเสื้อเมื่ออยู่ในคูหา
เอ้ย แม่จ๋าแม่
ว่าไงล่ะลูกสินสมุทร
แม่ไม่ต้องกลัวถึงแม้ว่าหนูจะเป็นเด็กหนูก็รู้เรื่องการจะลานลบลูกรู้ต่อการศึกได้ฝึกฝนพระโยคีวิเศษให้เวทมนต์ลูกคงทนแทงฟันไม่บรรลัยเพราะฉะนั้นวันนี้หนูจะไปหาโจรฝรั่งจะไปดูให้ได้จ้ะแม่
ไม่ได้หรอกลูกแม่ไม่ให้เจ้าไป
แม่ผีเสื้อเมื่ออยู่
แม่พี่เสือเมื่ออยู่
คูหาให้มนต์ข้าพวกมนุษย์
เมื่ออยู่ในคูหาให้มนต์ฆ่าพวกมนุษย์ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหว
เป็นพลังกำลังไม่ตั้งใจ
ทนไม่ไหว
เป็นทางลำกำปั่น
ลูกจะไปทองทุกข์ให้ยุบยับ
กำปั่นไม่พันใจลูกจะไปทองทุกข์ให้ยุบยับ
ให้ยก จะไปทองทุกให้ยกยับ
มาของนายบุญทอง
แม่ไม่ให้ไปหรอกสินสมุทร
แม่ให้หนูไปเถอะ
ไม่ได้หรอกนะ ลูกนะพวกพ้องของฝรั่งเยอะแยะเจ้าเป็นเด็กตัวเล็กนิดเดียวเจ้าจะไปสู้กับมันได้ยังไงล่ะลูก
ปล่อยหนูเถอะแม่ถึงยังไงก็แล้วแต่หนูก็ต้องไปให้ได้
นะลูกนะสินสมุทร เราหนีไปเถอะลูกอย่าไปสู้เขาเลย
หนูไม่กลัวหรอก หนูไม่กลัวหรอก ไอ้พวกฝรั่งพวกนี้เป็นไม่
ไม่แพ้
เราไม่ตั้งใจ
แม่ไม่ให้เจ้าไปหรอกลูกไม่เอา
ปล่อยหนู ไปไม่ตั้งใจ
สิ้นทั้งลำกำปั่นไม่พันใจ
แม่ไม่ให้ไป
ลูกจะไปทองทุกให้ยกให้ยับ
เส้น
ปล่อยหนู
ปังปัง
แม่ไม่ให้เจ้าไปหรอกลูกเชื่อแม่ก่อน
โอ้โหหุ่นต้องนอนจะนอกห้อง
สู้ไม่ได้หรอกนะลูกนะ
โอ้โหหุ่นบนออกจากนอกห้องน่าจะเรียกไว้ก็ไม่ไอ้จับหุ่น
ปล่อยหนู
ไม่ไม่แม่ไม่ให้เจ้าไป
บนออกจากนอกห้องน่าเรียกไว้
ปล่อยหนู
แม่ปล่อยแม่ไม่ให้เจ้าไป
ปล่อยหนู
สินสมุทร สินสมุทรกลับมาก่อนลูกสินสมุทร
อะไรยังไม่กลับมาเลย บอกกันแล้วว่าจะไปปรึกษากับลูก หายเงียบไปเลยยังไม่เห็นมีใครมาสักคน
เอ้
เออ
ย
เฮ้ยแม่
กำลังถึงหนวดแม่เลย
ถึงสุรังตั้งกระทู้
พูดกับมาดาว่าอะไร
โค สำคัญ พูดกับมารดากว่าเอ้ยไร
ลานตั้งกระพู
มาแล้ว
สังทับพูดกับมารดา
มันสูงหัว
ว่าเอ่ยได้
ถูกปรำทำดู มันชู
หรือว่ากลัวฝีมือ
ผัว ไม่ว่ากลัวฝีมือ
เออ อะไรนั่งนั่ง
เลยค่ะเอ้ยไหน
นั่งเลยนั่งเลย
ทำทำดูดังสู้ผัวนึกว่ากลัวฝีมือ
อย่าไปเจอย่อยิงมา
หรืออาเอ่ยไหน
ไอ้ อย่าบันเจอ อย่ายิง
ตาย
มาชิงชัยจะฆ่าให้ตายสิ้นมันลิ้นเอ้ยยง
จะฆ่าให้ตายสิ้น
โอ้ยนั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลยบางทีจ้ะนั่งเลยแม่บอกว่ายังไงแม่ต้องตรงหรือเปล่าแม่ต้องตรงแล้วใช่ไหม
นั่งอะไร น้อยนะ ไอ้นายทุรานแบบนี้นี่เองหลอกให้หนูได้กินเหล้าจนเมาไม่ไม่ได้สติโยนทางนี้แกมาพูดจาลวนลามแม่หนูใช่ไหม
อะไรไม่ได้ลวนรามคนเรามีจิตใจตรงกันฉันเป็นไม้รายปีคนนี้แล้วยังไม่เคยแพ้รบพบรถอ่อนผู้หญิงก็ได้รักแม่นู
ฮะ
จริงๆฉันเป็นไม้
แล้วแกคิดว่าหนูอะเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆไม่สามารถจะทำอะไรแกได้อย่างนั้นเหรอ
อะไรนะแม่พูดใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไปเจอย่อยิงมาชิงชัย
ไม่ต้องกลัวฉันรักหนูด้วยรักแม่ด้วย
จะไปเจ อย่อยิงมาชิงชัยจะฆ่าให้ตายสิ้นมาเลยยิงมาชิงชัย
เยอะ